เอาสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เซียนเตี้ย
ครับ สู่ช่องครับผม สวัสดีทุกช่อง FC ทุกช่องนำเด้อครับผม ครับ มื้อนี้เซียนเตี้ยก็มาฮอดอุดรเนาะ มาฮอดบ้านพ่อเฮฮามื้อนี้
ครับ
นะครับผม มื้อนี้บ่มีลับนำหมู่ดอกมื้อนี้
บ่มีลับบ่
เอาตรงๆเลย
บ่ลับ
บ่ลับ บ่ลับครับ ครับ มื้อนี้ก็มีของรัฐบาลไทยเนาะครับ มาฝาก
ครับ
พี่ฝากน้องนะครับผม รัฐบาลไทยของเซียนเตี้ยสูตรนี้ก็เข้ามาประมาณสี่งวดแล้วนะครับผม สูตรนี้เข้ามาสี่งวด แต่ว่าเริ่มนับจากมันหลุดนะครับ สี่งวดนะครับ ก่อนหลังนี่ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม สูตรนี้นะครับผม ครับ
ครับ
สถิติย้อนหลังนี่ก็งวดก่อนพู้นก็ให้มาเด่น 5 รอง 6 ก็เข้ามา 25 ข้างบนนะครับผม ครับ งวดมองหันที่ผ่านมา ให้ไปที่เด่น 6 นะครับผม เด่น 6 เด่น 6 รอง 5 แล้วก็ส่วนมากนี่ตัวเด่นนี่สิจับไว้อยู่หลักหน่วยนะครับ จับอยู่หลักหน่วย งวดมองหันกับเข้าตรงๆนะครับผม คือเข้าที่ 06 นะครับผม
ครับ
เข้า 06 ตรงๆ แล้วก็อยู่หลักหน่วยพร้อม แล้วก็ตัวเน้นให้เพิ่นอีกต่างหากนะครับ งวดมองหันนะครับ ที่ออกไป อันนี้คือสถิติงวดที่ผ่านมานะพี่น้อง สถิติงวดที่ผ่านมา ตัวเด่นเด่น 6 นะครับผม อยู่ที่ 06 นะครับผม เข้าที่ 06 นะ สำหรับงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมเนาะ กรกฎาคมนี่ก็เฮ็ดออกมาแล้วนะครับผม เซียนเตี้ยก็ได้อยู่หลักเด่น 0 นะครับผม เด่น 0 รอง 9
วิ่ง 0 รอง 9
แม่นครับ
วิ่ง 0 วิ่ง 9
วิ่ง 0 วิ่ง 9 แต่ว่าเด่นตัว 0 นะครับผม ล่างนะครับผม เน้นไปที่ล่าง
บ่
ครับผม เน้นไปที่ล่าง แล้วก็ 0 นี่สิอยู่หลักหน่วยนะครับผม หลักหน่วย 80 เปอร์เซ็นต์นะครับ หลัก 10 กับข้างบนนี่สิอยู่ประมาณ 20 เปอร์เซ็นต์นะครับผม สำหรับของเซียนเตี้ยนี่ ส่วนมากสิเป็นจังซั่นเนาะครับผม เดี๋ยวหาเบิ่งจักหน่อยกัน ครับ งวดนี้ให้มาที่ 0 นะครับผม เด่น 0 รอง 9 นะพี่น้อง เด่น 0 รอง 9 นี่ก็สิจับเป็นตัวเด่นห้าชุดนะครับผม
ครับ
เด่นห้าชุดก็จะมี 20 40 50 60 30 นี่คือชุดเด่นนะครับ เด่นล่างนะครับผม
40
ให้เบิ่งเลยค่ะ
20 40 50 บ่
ครับ แล้วก็ 60 30 นะครับผม
60
ศูนย์มาอีก
ครับผม อันนี้คือตัวเด่นนะครับ ข้างบนนะครับผม
30
ครับ สำหรับตัวรองห้า เอ้ย ตัวรองเก้านี่ก็สิเป็น 49 59 29 แล้วก็ 39 69 อันนี้คือตัวรองเฉพาะล่างนะครับผม เน้นล่าง แต่ว่า
ล่าง 49 ครับ 59 29 59
ครับ
29 39 69
ครับ อันนี้คือตัวล่าง ประมาณสัก 80% นี่สิมาล่างนะครับผม อีก ครับ 20% นี่เผื่อใจไปจักหน่อย อาจจะวิ่งขึ้นข้างบนนะครับผม ก็เลยเป็นที่มาของเน้นล่างกันบน
ครับ เอาหาตัวเจาะให้นะครับ ครับ บัดนี้
ตัวเจาะ
ตัวเน้น
ตัวเน้นๆ นะครับผม ที่ว่ามักเนาะ สิวงตัวข้างบน ตัวเน้นนี่ก็สิเป็น ตัวนี้ 40 50 ต่อ 20 ครับ สำหรับตัวรองก็สิมี 49 กับ 59 เป็นห้าชุดที่เน้นนะครับผม ห้าชุดนี้คือตัวเน้นนะครับผม เน้นล่างกันบนนะพี่น้องครับ เน้นล่างกันบนนะครับ
เน้นล่างกันบน
ครับผม เน้นล่างกันบน ส่วนมากตัวที่เฮ็ดออกมาแล้วมันสิอยู่ประมาณหลักหน่วยนะครับผม ก็เลยเอามาจับวางไว้ที่หลักหน่วยนะครับผม ครับ แต่คันผู้ใดสิกลับก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ว่ากันนะครับผม เพราะว่าอันนี้ก็คือแนวทางนะครับผม ครับ เป็นแนวทาง
ค่ะ ได้แล้วค่ะ
นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นแค่แนวทางแค่นั้นนะครับผม สำหรับสูตรของเซียนเตี้ยนะครับ
ยังไม่ได้เวลาเด้อ
มาจากขอนแก่นนะพี่น้อง
ยังไม่ถึง 8 นาที
ครับ
มาจากขอนแก่นพุ้นเด้
ครับ มาไกลอยู่ ครับผม
ตะกี้ตะก่อนก็มาเห็น ครับ ว่าเซียนเตี้ย เซียนเตี้ย เดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวว่าเป็นเสี่ยใหญ่แล้วดิเดี๋ยวนี้
<laughs> เสี่ยใหญ่นะครับผม
เสี่ยเตี้ยแล้ว
ครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วสี่งวดนะครับผม
ครับ
สำหรับแนวทางครับ
โอ้
ถืกเลขจนได้เป็นเสี่ย
ถืกเลขจนได้เป็นเสี่ย ได้รับมาเรื่อยๆครับ งวดเมื่อหันน้ำเข้าคักเมื่อหันได้เบิดทุกอย่างเมื่อหัน
ครับผม
ทั้งลอตเตอรี่ ครับผม ทั้ง
ได้รางวัลที่เท่าไหร่
อิหยังก่อน 3M อิหยังอะไร อิหยังรัฐอิหยังอะ เลข 3M ไหม ของรัฐบาลนะครับ ก็ได้มานะครับผม งวดบางหันเข้าสองสามรายการเนาะ
โอ้ ครับ ได้สองสามรายการเลย
06 นะครับผม
รวมแล้วอยู่หลักใดละบาดนี้เซียน
ก็บ่หลายครับ เพราะว่าไอ้บ่ได้เล่นหลายครับผม 4-5 หมื่น
โอ้ ก็ดีแล้ว
ประมาณนี้นะครับผม
ค่ะ
สุดยอดแล้วนะครับ
เพราะว่าก็บ่ใครเน้นไปทางเด่นเท่าใดเนาะ
ครับ
ครับผม สำหรับเซียนเตี้ย
เอาขอตัวเลขอีกรอบเนี่ยครับ
ขอตัวเลขอีกรอบหนึ่งนะครับผม
เพราะว่ามัน
ครับ
ท้ายคลิป ท้ายคลิป
ครับ สำหรับตัวเด่นก็คือ 0 นะครับผม เด่น 0 เอา ครับ
มาแล้วจักงวดก่อนเซียน
ไอ้ที่นับใหม่นี่สี่งวดแล้วครับผม สี่งวดเนี่ยเข้าตรงๆ นะครับ
มันเข้าหลายจนนับหลงเลยมานับ เริ่มนับใหม่
ครับผม มันก็มีเข้าแน่หลุดแน่นะครับผม ค่ะ แต่ว่าเวลาเข้ามันก็เข้าเรียงกันนะครับผม สี่ห้างวดเนาะครับ
ครับ
ครับ เวลาหลุดมันก็หลุดไปงวดหนึ่งอย่างประมาณเนี้ยนะครับผม เฮาก็มาเริ่มนับหนึ่งใหม่จังซี้นะ
ครับ
ครับผม แต่ว่าตอนนี้เข้ามาแล้วสี่งวดนะครับผม งวดนี้เป็นงวดที่
เอาอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงคือตัวเน้นตัวหนักได้ FC นะครับ
แม่นครับ ตัวเน้นตัวหนัก ผู้ใดมักก็ตามนะครับผม
ถืกมาตลอดนะครับ สำหรับเซียนเตี้ยบ่ธรรมดานะครับ แต่พ้อกันมานี่ โอ้ บ่ธรรมดา เซียนเตี้ยนี่เข้าดีตลอด FC เอาไปพิจารณาได้เลย
ครับ ก็มี FC เพิ่นโทรมาถามอยู่เลขวิ่งตลอด
ครับ
นะครับผม
เลขวิ่งเลขแล่นนี่ว่ามันทุกงวดแล้วเนาะ
ครับ โอ้ มาทุกงวดเลยครับ
ขอบคุณเซียนเตี้ยหลายๆ ครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม